สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการชามชุดสำหรับเลี้ยงพระทำบุญนะครับผมที่ร้าน Supachok Ceramic ของเรานะครับมีเป็นชามชุดจุกแหลมนะครับหนึ่งชุดมีแปดใบ จะเป็นงานวนทองพร้อมฝาปิดเลยนะครับก็จะมีไซส์เล็กสุดนะครับหนึ่งใบ ไซส์ที่สอง หนึ่งใบจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง ไซส์ที่สามจะมีจำนวนห้าใบนะครับผมแล้วก็ไซส์ใหญ่สุดจะมีหนึ่งใบ โดยสำหรับชุดนี้นะครับจะราคาชุดละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับเป็นงานทำมืออย่างปราณีตนะครับผ่านขั้นตอนการวาดที่มีความละเอียดสูงหลังจากนั้นเราจะนำไปลงน้ำทองซึ่งเป็นทอง สิบเอ็ด เค มีความสวยงามแวววาวนะครับสำหรับใช้ในงานเบญจรงค์ขั้นสูงตัวเนื้องานจะเป็นเนื้อศิลาดลสีเขียวหยกนะครับผม พร้อมทั้งวาดลายดอกไม้สีนะครับทั้งแปดใบเลย สามารถมาชมของหน้าร้านหรือจะสั่งออนไลน์กับเราก็ได้นะครับผมมีบริการส่งทั่วประเทศเลยหรือแอดไลน์นะครับมาถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางหน้าโปรไฟล์ของร้านเลยครับ